สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า กินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาพริกป่นจัดตามคำขอค่ะ เพิ่นขอมาโดนแล้ว แม่น้อยบ่ได้มีโอกาสเฮ็ดให้เพิ่นจักเทื่อ เพิ่งไปซื้อน้ำปลาเวียดนามมานะคะ ก็เลยจะจัดให้ ลวกขนมจีนอยู่ เดี๋ยวรอสักครู่เด้อ ผักกะจัดแล้ว เอาละจ้ะ ใส่ขนมจีนลงไป ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นลวกหนึ่งห่อได้นี่ เคิ่งโล ใส่เข้าไปค่ะ ข้าวปุ้น จัดไป ฮารุฮารา ฮาราฮารุ ตามด้วยสูตรของแม่ไหย่น้อยด้วยจ้ะ กระชายนะคะ ใส่กระชายลงไปด้วย กระชายโขลก ของแท้ต้องใส่พริกป่นพี่น้อง พริกป่นใส่ไป ไม่ต้องยั้งมัน เผ็ดตายบ่เอาเรื่อง ส่วนน้ำปลาเดี๋ยวเรามาใส่กัน เดี๋ยวเรามาใส่กันจ้ะ เป็นจั่งใดข้าวปุ้นซาวน้ำปลาเฮา สีสันหน้าตาโอเคบ่ ผักก็สิมีสลัด ผักชีลาว อันนี้ผักขมฝรั่งลวก สะระแหน่นิดหน่อย ผักหมดตู้พี่น้อง บ่มีแล้ว บ่เว้าหลายยายห่างตั๋ว ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาก็พร้อมจ้า ตั้งกล้องจั่งใส่น้ำปลานะจ้า จ้า น้ำปลาตาปูสามตัว น้ำปลาเวียดนามเด้อจ้าเด้อ นี่เด้อจ้า คลุกเข้า กระชงกระชายให้เข้ากัน ใส่กระชายนำมันสิแซ่บ สูตรแม่ไหย่น้อย ปื๊ด ข้าวปุ้นเกือบโลเด้อจ้าเด้อ ข้าวปุ้นเป็นโลเลยจ้า ซาวน้ำปลาของแท้เลยนี่ กินเบิดบ่ล่ะ เฮ็ดหลายแท้ละ ลวกข้าวเส้นข้าวปุ้นนั่นเคิ่งโล ลวกแล้วมันได้หลายเด้พี่น้อง เพราะว่าลวกแล้วมันถืกน้ำมันหนักเด้ น้ำปลาลงไปจ้า นี่ น้ำปลา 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 บ่ต้องใส่ผงชูรสนะคะ เพราะน้ำปลาเขาแซ่บจริง แต่มันแพงเวอร์ น้ำปลาเวียดนามมันหลายยี่ห้อ แต่ว่าเท่าที่กินมา อันนี้เลิศเวอร์ เลิศแท้แน่นอน แต่ก่อนขวดละ 40 กว่าโครน ขวดละ 100 กว่าบาท เดี๋ยวนี้ฟาด 200 กว่า เกือบสาม สะใจ กินบัด กินกับอะไรก็อร่อย อันนี้ผักขมพี่น้อง ผักขมฝรั่ง สะระแหน่ สลัดอ่อน เคล็ดลับก็คือ ใส่กระชายแล้วก็ ที่สำคัญลวกข้าวปุ้นใหม่ๆแล้วกินเลยค่ะ อีกอย่างที่ขาดบ่ได้คือพริกต้องคั่วใหม่ๆจั่งแซ่บ อันนี้พริกคั่วเกลือแฮ่งแซ่บเด้อพี่น้อง ที่แม่น้อยกินนี่เป็นพริกคั่วเกลือค่ะ เผ็ด ยำไปคือกระชายแซ่บแซ่บ ผักขมฝรั่ง เอามาลวกกินก็แซ่บพี่น้อง แกงอ่อมก็แซ่บ มื้อนี้แม่ใส่แกงอ่อมกระดูกหมู ข้าวปุ้นเส้นน้อยดีครับ พ่อใหญ่ไม่เดือนคำแอวเบิ่ง โอ้ย เผ็ด โอ้ย หลายคนสิถามว่าน้ำปลาเวียดนามมันเป็นรสชาติแบบใด มันหอมค่ะ หอมแต่บ่เค็ม ออกหวานนิดๆ คลุกเข้าก็แซ่บ ใส่น้ำพริกก็แซ่บพี่น้อง ตำแจ่วแซ่บๆ ลงโต โอ้ย เผ็ด บ่เผ็ดก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย น้ำปลาตราปูเนี่ยมันสิมีปูสามโต ปูสองโต ปูห้าโต ห้าโตแพงๆ ไต่ระดับความแซ่บเนาะ อู้ แซ่บแท้บ่มีถอยพี่น้อง ผู้ใดเป็นไข้หวัด บ่ส่วง ซาวน้ำปลา ใส่พริกหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เผ็ดแต่อร่อย ข้าวปุ้นโรงงาน บีบใหม่ๆ ซาวน้ำปลาใส่ผงชูรสก็แซ่บจั่งซี้คือกันพี่น้อง แต่ว่ามันสิแซ่บกว่าเส้นสด มันสิแซ่บกว่าเส้นแห้ง มันสิหอม หอมแล้วก็ได้กลิ่นแป้งพี่น้อง แต่ซุมื้อนี่มันสิเป็นข้าวปุ้นแป้งสดเนาะ Kan få lite vatten. ขอน้ำกับพ่อใหญ่ได้บัดนี้ คันจะเป็นสมัยก่อน มันเป็นแป้งโม่หิน แล้วก็หมัก โอ้ แฮงแซ่บ แป้งมันนี่จี่ใส่ใบตองพี่น้องเอ้ย ใส่เกลือจักหน่อย โรยเกลือ โรยเกลือแล้วก็เฮ็ดแบนๆ ใส่ใบตอง ปิ้งไฟอ่อนๆ โอ้ย เวลาหยำมันสิเป็นตึ๊บๆๆ แซ่บหอม โอ้ย พี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด เฮ้ย กระชายนี่แซ่บ ใส่พริกเผ็ดตายบ่เรื่อง หาตัวซอยก่อนพี่น้องบ่ไหวละ แต่หากแซ่บยังบ่ได้อิ่มเด้นี่ บ่ได้ฮอดเครื่องกระเพาะอยู่ มันหักเผ็ดหลาย ใส่เกินโพด ตอนเทบ่คิด โอ้ยเลิศ สมใจอยาก โอ้ย ขอกินหลังไมค์ก่อนพี่น้อง บ่ถิ่มนะบ่ถิ่ม กินหน้าไมค์ไปบ่ไหว ทั้งน้ำมูกน้ำตาไหลแล้วพี่น้อง ขอกินตอนหลังไมค์ก่อนเด้อ อู้เผ็ดจนน้ำมูกย้อย